กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอมีส่วนร่วม ในอภิปรายสนับสนุนนะครับความตกลงว่าด้วยกรอบข้อบังคับ ด้านความปลอดภัยอาหารอาเซียน ท่านประธานครับ Food Safety เนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราปัจจัย4อย่างที่ทำให้มนุษย์อยู่ได้ก็คืออาหารยาเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัย ทีนี้อาหารเนี่ย แถวอาเซียนเนี่ยนะครับก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอยู่แล้วหรือเป็นครัวโลกอันนี้จะเป็นภาพจริงหรือภาพอะไรก็ไม่ทราบนะครับเราก็พูดไปเรื่อย จนกระทั่งเพราะว่าในอาเซียนนี่ก็มีสมาชิกอยู่10ประเทศ แล้วก็แต่ละประเทศก็ไม่เท่ากัน ประเทศไทยยังต้องไปพึ่ง จากลาวเขมรหรือพม่าปลูกก็ยังมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอยู่เองว่าต้องรักษามาตรฐานว่าเราอาเซียนจะไปด้วยกัน เหตุที่เรามาประชุมวันนี้ก็ทุกท่านก็คงทราบแล้วนะครับ มติครม.ปี 64เนี่ย ได้บอกว่าจะมา ทำสัตยาบัน ก็บังเอิญมีการยุบสภาก็รัฐบาลปัจจุบันนี้ก็เลยต้องนำเสนอเข้ามาเพื่อ ผ่านรัฐสภาแล้วจะได้ประกาศใช้เสียทีนะครับ ท่านประธานครับ ความมั่นคงกับความปลอดภัยของอาหารนี่ความมั่นคงนี่ก็อันหนึ่งนะครับความปลอดภัยก็คือ security อันนี้มันมักจะไปด้วยกันแล้วก็พูดสับไปสับมา ท่านประธานครับผมดีใจนะครับว่า มีความตกลงเป็นกรอบข้อบังคับเนี่ยเป็นทั้งภาษาอังกฤษและมีแปลให้เราด้วยอันนี้ก็จะเป็นฝึกให้พวกเราได้ทราบว่าเวลาจะทำอะไรอยู่ในโลกนี้นี่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีการร่วมมือกันบูรณาการเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักว่าในแต่ ประเทศที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยต้องนำไปปฏิบัติก็มีท่านสมาชิกก็ได้พูดไปเยอะนะครับแต่ผมพูดถึงใน concept อันแรกที่เขาเขียนไว้อันแรกเลยครับต้องคำนึงถึงเนี่ยวิสัยทัศน์ ส่งเสริมความปลอดภัย อันที่สองต้องยอมรับความร่วมมือบูรณาการ ประเด็นนี้ไม่ว่าด้านการเกษตรเศรษฐกิจหรือสาธารณสุข อันที่สามต้องทราบว่ากรอบข้อบังคับเนี่ย มีข้อบังคับนะที่จะใช้ต่างๆแล้วใครเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็มีความปรารถนาที่จะหาแนวทางที่จะเชื่อมโยงบูรณาการอันนี้ สำคัญจริงๆนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานทราบดูไหมครับ ดัชนี Global Food Security Index ที่เขาสำรวจกันนี่นะครับ เขา ดูอยู่4อย่างนะครับก็คือเรื่องการจะเข้าซื้อได้ไหม affordability หรือว่า ให้ availability หรือเปล่าคือจะมีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ quality และ safety เป็นส่วนหนึ่ง อันที่สี่ก็คือ sustainability และ adaptation อันเนี้ยมันจำเป็นต้องไปด้วยกันหมดนะครับท่านทราบไหมครับว่าปี 2022 เนี่ยนะครับ index ที่ว่าเนี่ยประเทศไทยอยู่อันดับที่ 64 ร่วงลงมาจากอันดับที่ 51 แล้วประเทศไทยนี่มีความอ่อนแอ ด้านอาหารโดยเฉพาะด้านคุณภาพ ท่านประธานไม่ต้องไปห่วงนะครับ ที่ทำให้มีคุณภาพดีก็มีที่ไปขายต่างประเทศ แล้วก็เขามั่นใจที่จะซื้อสินค้าไทย ยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านนายกแพทองธารก็ได้ไป เยี่ยมทางตะวันออกกลางครับ ก็มีผู้นำแล้วก็นักธุรกิจมาเยอะแยะ เราก็สามารถที่จะนำอาหารที่มีคุณภาพที่ได้รับการยอมรับเรียบร้อย นะครับ ไปขายเขาก็สนใจกันเยอะแยะ ท่านประธานครับ ทำยังไงครับเขายังบอกเลยว่าเนี่ย ของเราเนี่ย เวลามีผลกระทบต่างๆขึ้นมาเนี่ยเราจะรับได้ไหม โดยเฉพาะถ้ามีภาวะโรคระบาดร่วมด้วย หรือมีความขัดแย้งกัน หรือแม้กระทั่ง ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันควรจะมีข้อยืดหยุ่นและปรับตัวเองได้เสมอ ท่านประธานครับ ความไม่มั่นคงทางอาหารเนี่ยแหละ มั่นคงนะครับ เช่นอาหารขาด เมื่อกี้มีท่านสมาชิกได้กล่าวถึงว่า คนไทยบางกลุ่มก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าถึงอาหารเลย จากความยากจน อันนี้ก็ต้องคำนึงเป็นเรื่องภายในนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งครับ ประเทศไทยก็มีเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็น้ำแล้งน้ำ มากภัยพิบัติธรรมชาติก็มีเยอะแยะ อันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยต้องปรับตัว แต่อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอนิดนึงนะครับ ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็กำลังพูดถึงเรื่องคุณภาพอาหาร ที่ประเทศไทยตอนนี้ไปเสพอาหารเค็มหวานทำให้โรคอ้วน มีเกิดขึ้นเยอะแยะ แล้วที่สำคัญก็คือ มีโรคที่เรียกว่า NCD เกิดขึ้น อันนี้ก็เกี่ยวกับคุณภาพทางอาหาร ท่านก็สนับสนุนให้มีการทำอาหารที่ เพื่อป้องกันโรคที่ว่า NCD เนี่ยก็คือโรคที่ ไม่ระบาดแต่เป็นเรื้อรังนะครับ ดังนั้นน่ะ ข้อตกลงนี้ผมอยากให้ท่านสมาชิกนะครับ ดูให้ละเอียดแล้วก็ไปมาช่วยกันตรวจสอบนะครับว่าประเทศเราได้ทำไปตามกติกาที่เราไปลงนามกับเขาไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ผลิตจนกระทั่งผลผลิต แม้กระทั่งเกิดภาวะฉุกเฉินเราจะทำยังไง แล้วมีใครเป็นเจ้าภาพนะครับเนี่ย มันชัดเจนก็จะทำให้อาเซียนของเรานี่ก็จะได้เดินหน้าไปด้วยกัน ไม่มีใคร อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับต้องมีการเตรียมตัวมีข้อมูลแล้วเขาเน้นจริงๆทางนี้คือด้านวิทยาศาสตร์ว่าทุกอย่างต้องมีข้อมูลวิทยาศาสตร์ back up ถ้ายังไม่มีก็ฟังไว้ก่อนแล้วก็ทำไปแต่ถ้าเมื่อข้อมูลวิทยาศาสตร์ พัฒนาขึ้นก็ให้เปลี่ยนไปตามนั้นเพราะฉะนั้น ผมจึงสนับสนุนที่จะรับ ความตกลงว่าด้วยกรอบข้อบังคับด้านความปลอดภัยของอาเซียนขอบคุณครับท่านประธานครับ